น้องๆนักเรียนทุนจากทั่วสปป.ลาว 20 คน มาถึงกรุงเทพประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับจำกันได้ไหมครับหลังจากที่ทางคณะอาจารย์หมอตัวแทนพระองค์จากวิทยาลัยจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยได้เข้ามาสอบสัมภาษณ์น้องๆทุกคนด้วยตัวเองเลยครับ
เห็นคนเจ็บอะค่ะ หนูจะรู้สึกว่าแบบหนูอยากช่วยพวกเขาให้ได้ หนูอยากเป็นคนหนึ่งที่แบบช่วยพวกเขาไม่ใช่แบบได้แต่ยืนมองอะค่ะ
อืม
แล้วแบบเพราะหนูรู้ว่าการที่เราแบบเห็นคนที่เราเจ็บหรือว่าแบบคนที่เรารักสูญเสียเขาไปหนูรู้ว่ามันรู้สึกยังไง หนูก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกเหมือนหนูอะค่ะ หนูอยากช่วยถึงที่สุด
ทางคณะวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยได้คัดกรองน้องๆอย่างความรัก และชี้แนะว่าในอนาคตน้องๆจะเป็นอะไร ทำอาชีพอะไร และต้องรักกับมันในสิ่งที่ตัวเองทำ ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดเป้าหมายของทุนนี้อยากให้ทุกคนเป็นคนดี มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่น ในสาขาอาชีพพิเศษที่ได้เรียนรู้ และที่สำคัญที่สุดคือ จิตสำนึกรักบ้านเกิด จะต้องนำเอาความรู้ความสามารถกลับมายังสปป.ลาว ในแต่ละแขวงที่น้องๆมา
หนูไปเนี่ยแล้ว ถ้าบอกหนูจบแล้วคนก็บอกเออเออ ที่เมืองไทยก็มีตำแหน่งพยาบาลเยอะเลยชวนให้หนูอยู่ที่โน่นหนูจะทำไง
หนูจะกลับประเทศค่ะ หนูจะกลับมาพัฒนาประเทศให้มากขึ้นค่ะ เพราะหนูรู้ว่าที่ประเทศหนูยังขาดบุคลากรทางด้านนี้อยู่
กลับไปช่วยเหลือสังคมและผู้ที่ประสบอุบัติเหตุหรือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยต่อไป นับวันความสัมพันธ์ลาวและไทยแนบแน่นขึ้นกว่าเดิมครับเพราะวันนี้นะครับได้มีการมอบทุนการศึกษาของนักเรียนแพทย์นะครับเป็นจำนวนทั้งสิ้น 20 ทุนครับโดยคณะผู้บริหารราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และคณะกรรมการรับผิดชอบทางด้านพิจารณาทุนการศึกษาโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับกระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาว คณะของน้องๆนักศึกษาระดับปริญญาตรีด้านสาธารณสุขรุ่นที่ 1 สาขาพยาบาล สาขารังสีเทคนิค สาขาฉุกเฉินการแพทย์ จำนวน 20 ทุน ในโครงการทุนราชวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัย พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาว ก็ได้เดินทางมาส่งน้องๆด้วยตัวเองทั้ง 20 คน ที่กรุงเทพมหานครเพื่อมาศึกษาต่อทางด้านการแพทย์ ก็เพื่อหวังว่าจุดเป้าหมายคือการนำเอาวิชาความรู้ที่ได้นั้นน่ะ กลับมาช่วยเหลือบ้านเกิดเมืองนอนสปป.ลาวต่อไป ในระหว่างทางนะครับทางคณะน้องๆนักศึกษาและคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาวเนี่ยได้มีโอกาสเยี่ยมชมโรงพยาบาลหนองคายบ้านใกล้เรือนเคียงโรงหมอโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กัน ศึกษาดูวิธีการและวิชาการ เพื่อแบ่งปันความรู้ได้รับรู้ถึงวิธีการการรักษาพยาบาล แล้วหลังจากนั้นน้องๆกับคณะก็ได้เดินทางไปกราบไหว้ พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโพชัย นมัสการหลวงพ่อโพไซ ให้ปกปักรักษาเดินทางปลอดภัยและช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆให้มีความเพียรพยายามตักตวงความรู้ให้ได้มากที่สุดจากประเทศไทย น้องๆนะครับ57 คนที่คัดเลือกออกมาเหลือ 20 คน เพื่อที่จะได้รับทุนการศึกษาเพื่อไปเรียนต่อที่ประเทศไทยครับในสาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ สาขาวิชารังสีเทคนิคการแพทย์ และสาขาพยาบาลครับทั้งหมดนี้ผ่านการคัดเลือกของทั้งสองประเทศนะครับมีการสอบสัมภาษณ์กันตัวต่อตัวทำการสอบสัมภาษณ์คัดจาก 57 คนเหลือ 20 คนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้องรับรองของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งตอนนี้แขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับกำลังเดินทางเข้ามานะครับณตอนนี้ก็กำลังเข้าพบกับพระท่านดร.บุญแฝงภูมิลัยสิทธิ์ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขครับคณะกรรมการจากวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยได้เดินทางมาจากประเทศไทยเลยนะครับเพื่อเข้ามา สัมภาษณ์น้องๆด้วยตัวเองครับแล้วก็เฟ้นหาผู้ที่มีความคิดความสามารถและความตั้งใจอันแน่วแน่นะครับที่จะเข้าไปศึกษาต่อทางด้านภาควิชาการแพทย์ทางด้านรังสีวิทยาทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็พยาบาลครับเพื่อที่ว่าหลังจากจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะกลับเข้ามาที่สปป.ลาวแล้วก็นำการเรียนการสอนนั้นนะวิชาชีพที่ข้าเจ้าได้มาแล้วเนี่ยเข้ามาปฏิบัติหน้าที่และช่วยเหลือผู้คนที่สปป.ลาวต่อไปครับ หลังจากนั้นทางด้านน้องๆนักเรียนทุนจากสปป.ลาวทั้ง 20 คนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาว ได้เดินทางมาถึงวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัย ได้เข้าชมวิชาการการเรียนการสอน ว่าทางวิทยาลัยนั้น ได้ทำการเรียนการสอนกันแบบใด อยู่กันอย่างไรมีระเบียบฝึกฝนอบรมกิจกรรมของนักเรียนทุกคนที่เข้าไปอยู่ร่วมกันนักเรียนท่านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเด็กไทยหรือชาติอื่นๆกันต่อไป
ถ้าเป็นไปได้หนูอยากกลับมาพัฒนาประเทศค่ะ
สัญญานะ
พัฒนาในเรื่องการพยาบาลในเขตชนบทเพราะว่าในเขตชนบทอยู่ที่ แขวงของหนูนะคะยังขาดแคลนพยาบาลทางสาธารณสุขและ
อืม อืม
ขาดแคลนในเรื่อง มาตรฐานในการพยาบาล
แล้วคือมันมีครั้งหนึ่งที่แม่หนูโดนรถชน ตอนนั้นคือหนูแบบหนูคิดว่าแม่หนูเขาคุมไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะ แล้วตอนนั้นคือแพทย์เขาช่วยแม่หนูได้หนูแบบ หนูก็เลยแบบนับถือเขาหนู ไม่อยากเป็นเหมือนเขา เพราะว่าหนูจะแบบ จะได้ช่วยคนอื่นที่เขากำลังจะสูญเสียหนูจะได้ช่วยเขามากขึ้น
แล้วคุณแม่หนูหายไหมคะ
หายค่ะตอนนี้แต่ว่ายังเดินไม่คล่องค่ะ
อยากจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ อาจารย์ครูบาอาจารย์ที่นู่นจะได้ขีดสอนเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ บทเรียนใหม่ๆที่ หนูคิดว่าการบริหารการทำงานและก็การเรียนการสอนที่นั่นจะแตกต่างจากที่นี่ในเรื่อง จะมีสาขาเรียนที่แตกต่างออกไป ซึ่งที่นี่อาจจะไม่มี หนูชอบหลักสูตรพยาบาลเพราะว่า อาจได้ เรียนรู้แล้วก็ได้
อืม
รักษาได้ดูแลคนไข้ ได้ใกล้ชิดกับคนไข้ แล้วก็ได้ดูแลได้ take care เกี่ยวกับคนไข้ในเขตสาธารณสุข
ยาคนอยู่ที่ประเทศลาวนี่อยู่ที่โรงพยาบาลหลายแห่งยังไม่มี อันคนที่เรียนจบรังสี ส่วนใหญ่ไม่มีครับคนที่เรียนจบรังสีแล้วก็เลยตัดสินใจว่าถ้าว่าได้ไปแล้วก็หนูจะเรียนรังสี เพื่อได้หลังจากที่จบแล้วอยากมาทำงานที่สปป.ลาวครับ
แล้วก็จะได้มอบทุนให้กับ 20 ทุนเพื่อไปเรียนทางด้านหมอทางด้านรังสีนะครับแล้วก็ทางด้าน อุบัติเหตุแล้วก็ทางด้านพยาบาลครับทั้งหมด 20 ทุนครับ
ผมว่าผมมีความตั้งใจนะครับถ้าจะยากแค่ไหนก็ ไม่กลัวครับเพราะว่าผม เป็นคนชอบเรียนรู้อยู่แล้วครับ
อืม
หนูเป็นคนที่เวียงจันทน์ค่ะ บ้านอยู่หนองบอนเมืองไซเสถาแขวงนครหลวงเวียงจันทน์
อืมโอเค
จบที่มศเวียงจันทน์เรียนที่ปีหนึ่งอยู่มศวค่ะ หนูเป็นคน เขามองหนูเป็นคนแบบว่าค่อนข้างมั่นใจ เวลาไป present งานเขาจะเสนอตัวหนูไป present ให้ตัวแทนในกลุ่มตลอดค่ะ หนูเป็นคนพูดเก่งพูดไปเรื่อย แบบพูดไหลไปเรื่อยค่ะ
แล้วหัดพูดภาษาไทยมาจากไหน
ก็เลย หนูมีเพื่อนคนไทยค่ะใช่
อ๋อ ได้ช่วยทำอาหารบ้างหรือเปล่า
ช่วยค่ะ บางวันแม่ไม่สบายถ้าหนูไม่มีเรียนหนูก็ออกมาขายแทนค่ะ
อ๋อนั้นถ้าแบบว่าเออได้ทุนไปเรียนที่โน่นเนี่ยก็ช่วยทำอาหารให้ฉันกินได้สิ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หนูรู้ว่าหนูได้ไหมและหนูจะทำหนูสามารถทำให้ดีที่สุดได้ค่ะ
ทำให้ดีที่สุดได้ แล้ว หนูคล้ายๆกับว่าจะมีหลายคนที่จะไปพร้อมกับหนูเนาะคือพูดถึงว่าเนี่ยหนูจะทำยังไงกับเพื่อนๆคือที่สมมุติว่าเขาได้ไปเรียนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรียนพยาบาลหรือเรียนรังสีเทคนิคอะไรก็ต่างๆเหล่านี้ เราจะทำไง
ก็คงต้องแบบคุยแบบคุยก็คือแบบ make friend กันให้ได้มากที่สุดก็เพราะว่าเราก็มาจากที่เดียวกันเวลามีอะไรก็คือปรึกษาหารือกันแต่ก็ไม่ได้แค่เฉพาะเจาะกลุ่มที่ไปด้วยกันนะคะ
จ้ะ
ก็คือไปที่นู่นแล้วก็คือต้องไปผูกมิตรกับคนที่นู่นด้วยก็คือต้องรู้จักคนให้เยอะๆเพราะว่าหนูก็คิดว่าหนูเป็นคนเข้ากับคนง่ายระดับหนึ่งค่ะ
เนาะเป็นผู้บุกเบิก วงการนี้ให้กับประเทศของเราเอง เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะเก่งสร้างชื่อเสียงทำประโยชน์ได้มาก อะไรที่มันยังไม่มีในประเทศเราแล้วเราเป็นคนแรกๆเนี่ย ดีหมดแหละ ดีหมด นะคะผล อยู่ที่ใจสู้เปล่าแค่นั้นแหละ
แล้วก็เฟ้นหาผู้ที่มีความคิดความสามารถและความตั้งใจอันแน่วแน่นะครับที่จะเข้าไปศึกษาต่อทางด้านภาควิชาการแพทย์ ทางด้านรังสีวิทยาทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็พยาบาลครับเพื่อที่ว่าหลังจากจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะกลับเข้ามาที่สปป.ลาว แล้วก็นำการเรียนการสอนนั้นนะวิชาชีพที่ข้าเจ้าได้มาแล้วเนี่ยเข้ามาปฏิบัติหน้าที่และช่วยเหลือผู้คนที่สปป.ลาวต่อไปครับ
ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.